เพื่อนๆครับหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จเมื่อกี้อาหารเช้าผมก็คือกินมะพร้าวกับกล้วย นะ ผลผลิตจากเราทำเองวันนี้ก็ สิ่งที่เพื่อนเห็นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เป็นวัตถุดิบในการช่วยส่งเสริมให้ต้นพืชเราเจริญงอกงามเติบโตดี วิธีการทำง่ายมากก็เลยอยากจะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆหลายคนคงทำเป็นแล้วแหละ แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยทำแล้วผมจะมาสอนวิธีการทำนะครับง่ายมาก แค่เราได้หัวเชื้อมา ขวดหนึ่งนะครับที่ร้านเกษตรก็มีขายขวดละ 20-30 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ได้มานานแล้วขวดหนึ่งได้มาจากโรงเรียนครูเกษตรเขาทำให้เด็กๆนักเรียนได้เรียนรู้ผมก็เลยขอมาขวดหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมผมมาขยาย ทางนี้ก็มี วางไว้อย่างนี้แหละ นะรอบๆบ้าน ในแสงรำไรครับถ้าเราไปตากแดดจัดเกินไปมันจะไม่แดงนะ เรามาดูวิธีการทำเลยครับ ตัวนี้ก็จะได้ สีแดงเข้มนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อหัวเชื้อได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ ยังไม่เป็นนะครับ นี่เพิ่งจะเริ่ม ตัวนี้ ได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้วแหละแต่ที่จริงสัปดาห์เดียวมันก็เริ่มแดงแล้วแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนแดดไม่ค่อยมีครับมันก็เลยยังไม่แดงเต็มที่ ยังเป็นสีอมชมพูอยู่นะครับแต่อีกสักหน่อยก็จะแดงครับ พวกนี้นานแล้วแหละนี่ตรงนี้เป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้ว มาดูง่ายมาก ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ เยอะแยะเลยนะใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตนะครับโลกโซเชียลทางด้านการเกษตรนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลนะครับประโยชน์ของมันเยอะมากครับ บำรุงดินบำรุงพืช นะครับช่วยย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์ซากใบไม้ซากอะไรต่างๆนานานะครับแร่ธาตุที่เป็นอาหารของต้นพืชนะ ช่วยไปย่อยให้โมเลกุลเล็กลงแล้วก็ พืชก็สามารถดูดลำเลียงขึ้นไปหล่อเลี้ยง กิ่งก้านสาขาพืชผล นะครับเจริญเติบโตงอกงาม มาดูครับถ้าขวดเล็กอย่างนี้นะ ใช้ไข่ครับไข่ผมใช้ไข่อย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่นผสมเลย แต่ว่าบางท่านก็อาจจะใช้ น้ำปลาผงชูรส ปลาร้าบางช่องนะเขาก็ใช้ปลาร้าใช้กะปิก็มี แต่ว่าใช้ไข่อย่างเดียวก็แดงครับขอให้มีหัวเชื้ออย่างนี้นะครับ มาดูเลยครับ ถ้าขวดประมาณนี้นะ น้ำที่ผมใช้ก็คือน้ำประปานี่แหละน้ำประปาบ้านผมนะครับก็คงจะมีคลอรีนนั่นแหละแต่ว่ามันก็แดงอยู่นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์เลยไม่จำเป็นน้ำคลอง น้ำประปาน้ำบาดาลก็เป็นครับนะ ไปทดลองดูนะครับ ใครประมาณครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนประมาณนี้นะ ถ้าใส่เยอะมันก็ไม่แดงนะครับใส่พอดีพอดีนะ ต้องไปทดลองถึงจะรู้ใส่ลงไปเลยครับ น้ำที่เราใส่ไปในขวดเราก็จะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับหัวเชื้อ นะครับ เหลือไปเยอะก็ใส่ตัวนี้ได้เยอะใส่ได้เยอะก็แดงเร็วครับ ใส่น้อยก็แดงช้า นะ ใส่ไปเลย เหลือพื้นที่ไว้หน่อยนึง ไว้สำหรับ เขย่านะ วนๆให้เขา เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทั้ง3ขวด แล้วก็จะไปวางในพื้นที่ที่เหมาะสมให้เพื่อนๆดูนะครับ นะประมาณนี้นะครับ ใส่ไปเลย ง่ายมาก ไม่ต้องไปกังวลสัดส่วนอะไรมากมายตามหลักวิชาการนะครับทดลองดูเดี๋ยวก็รู้ครับ ลองผิดลองถูกไป ลงมือทำเดี๋ยวก็จะได้คำตอบเองครับ ประมาณนี้นะ ปิดฝาให้แน่นนะครับปิดฝาแน่นไม่ให้รั่วไหล เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปดูพื้นที่ ในการเอาไปตากแดดครับ ถ้าเราวางแดดจัดๆตรงนี้ จะ ไม่แดงนะครับเราต้องวางในแดดรำไรอย่างนี้นะ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ ตัวนี้หัวเชื้อเยอะหน่อยแดงเร็วครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้เพื่อนๆดูวิธีการ เอาไปใช้กับต้นพืชทำยังไง นะจะราดลงเลยก็ได้ ตรงโคนต้นไม้ต้นพืชของเราหรือจะฉีดพ่นผสมกับน้ำก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอันนี้นะ ขึ้นอยู่กับ ต้นพืชของเราที่ใส่เหมือนกันถ้าเป็นต้นอ่อนก็คงจะเจือจางด้วยน้ำเปล่า แต่ถ้าต้นที่มันแข็งแรงแล้วที่มันโตแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเจือจางน้ำ นะราดเลยเหมือนมะละกอต้นนี้ มะละกอต้นนี้ปลูกได้น่าจะ5-6ไม่ถึง4 เดือนครับประมาณ4 เดือนนะ นี่ผมใช้อย่างนี้เลยครับ ราดไปเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาก็จะไปช่วย ย่อยสลาย เศษ ต่างๆใบไม้ นะครับ เศษฟางเศษใบไม้ซากพืชซากสัตว์ราดลงไปเลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เขามีฤทธิ์เป็นด่างนะครับไม่ใช่เป็นกรดนะ แต่ถ้าเราใส่น้ำปลาใส่ ส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไปนะพวกกะปิพวกปลาร้าพวกนี้ก็คงจะ มีฤทธิ์เป็นกรดบ้างนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่เลย มีฤทธิ์เป็นด่างนะ สีแดงเข้มอย่างเงี้ย นี่สีแดงเข้มอย่างเงี้ย ไปใช้ได้เลยครับฉีดพ่นก็ได้มะละกอต้นเล็กผมก็ใช้ขวดเดียวครับ นี่นะ ก็ถ้ามีเยอะก็ใช้ได้เยอะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ กรณีของเพื่อน หลายๆคนก็คงไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบริบทพื้นที่ต้นพืชไม่เหมือนกันน้ำอากาศไม่เหมือนกันดินไม่เหมือนกันพันธุ์พืชไม่เหมือนกัน นะเราก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ประมาณนี้แหละ ถ่ายไป เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงสวน นี่ร่องรอยครับเห็นไหม อาหารเช้าที่ผมกินเมื่อกี้เพื่อนๆมะพร้าว ถ้าเพื่อนๆเคยได้ดูคลิปที่ผ่านมาของผมมะพร้าวน้ำหอม ผมได้กินเกือบทุกวัน เดี๋ยวพาชมสวนครับ อันนี้แหนแดงของผมก็ งอกงามดี นะขยายได้ดี นี่ก็จะเอาไปให้ปลา ลงสวนมาเลยครับ เพื่อนๆครับมะละกอของผมต้นนี้ กำลังจะ มรณภาพแล้วครับ <laughs> กำลังจะตายครับเนี่ย เพราะอะไรนี่ ความชื้นในหน้าฝนแล้วก็ อยู่ติดกับคลองไส้ไก่แต่หน้าแล้งเนี่ยสวยมากนะมะละกอต้นนี้ พอหน้าฝนมาฝนตกแทบทุกวันครับ น้ำในคลองก็เต็มตลอด นะสงสัยจะรากเน่า กำลังจะยืนต้นตายครับ จะมา พาเพื่อนดูวิธีการ เอากล้วย ทีละหวีนะครับเพื่อที่จะ ให้กินได้นานๆถ้าตัดครั้งเดียวแล้วมันกินไม่ทันครับแจกเพื่อนเพื่อนก็เบื่อที่จะกินแล้ว ก็เลย ใช้วิธีการที่มันจะกินได้นานๆโดยที่ให้มันทยอยสุกก็คือเราจะตัดออกทีละหวีหรือว่าจะ ตัดออกทีละลูกก็ได้ลูก2ลูก3ลูกก็แล้วแต่แต่ผมจะสาธิตวิธีการ ตัดออก ทีละหวีให้ดูต้องมีมีด แหลมๆนะ แหลมๆแล้วก็แข็งด้วย นะครับ มาตากล้องมาทางนี้ จะสาธิตให้ดูนะครับการตัดง่ายมากนะ เราแทงตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม มีดต้องแหลมแล้วก็แข็งด้วยนะ แทงไปเลยครับ ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้ยางกล้วยมันติดเสื้อผ้านะ ถ้าจะมาตัดจริงๆต้องใส่เสื้อผ้าที่เรา ใช้สำหรับลุยสวนโดยเฉพาะ แต่ตรงนี้เสื้อตัวนี้เสื้อใหม่เกินไป ที่ผมใส่ตอนนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะ มีปัญหากับยางกล้วยครับถ้าติดเสื้อแล้วซักไม่ออกครับเสียเลย ใช้เป็นเสื้อลงสวนได้อย่างเดียว เห็นไหมครับเพื่อนๆง่ายไหม เห็นไหมเสร็จเรียบร้อย แต่ต้องมีบันไดขึ้นอย่างนี้ด้วยนะครับสะดวก ต้นโกโก้ผมก็ปลูกติดไว้กับต้นกล้วยครับ พอโกโก้โตถ้ามีผลผลิตผมก็อาจจะเอากล้วยออกตอนนี้ก็ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงไป ไหมครับง่ายไหม ใช้กับมีดแบบนี้นะ นี่วิธีการ ที่จะกินกล้วยได้นานๆครับ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยากให้เพื่อนได้ดูได้เห็นครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวนผมครั้งที่สอง เป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่ค่อยชอบเลยก็คือ เพื่อนๆครับ อยู่ติดกับรั้ว นี่ปัญหาของรั้วที่ไม่ใช่กำแพงนะครับ เห็นไหมครับ หมาป่าครับ <laughs> มันเป็นหมาจรไม่รู้มาจากไหน มุดรั้วเข้ามาแล้วก็มาคลอดลูกทิ้งไว้ครับ คอกที่สองนะคอกแรก เมื่อปีที่แล้วนะ6 ตัว ตอนนี้ก็ มีคนมาช่วยเอาไปด้วยแล้วก็ มันโตแล้วมันก็ไปที่อื่นแล้ว ตัวนี้คอกที่สองครับเนี่ยของปี มีอยู่8 ตัว แต่ว่าตายไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออยู่7 ตัวครับ นี่ ผมกลุ้มใจมากเลยตอนนี้ ไม่รู้จะจัดการยังไงครับ หมาของผมที่เลี้ยงไว้2 ตัวก็เบื่อแล้วนะ เบื่อที่จะดูแลเลี้ยงดู นี่จะมาเพิ่มขึ้นอีก7 ตัวผมจะทำยังไงครับเพื่อนๆ ใคร อยากจะเลี้ยงหมาก็มาเอาที่บ้านผมได้เลยนะครับ ตัวเมีย1 ตัว ที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้เป็นตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ครับตัวผู้ อายุเดือนหนึ่งแล้วมั้งเนาะ เดือนหนึ่งแล้วแหละครับนี่ ถ้าใครอยากได้หมานะครับติดต่อผมมาเลยครับคอมเมนต์มาเลย <laughs> ถ้าบ้านอยู่ใกล้กันนะ7 ตัวครับเพื่อนๆนี่ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงคิดไม่ตกเลย กลุ้มใจมากตอนนี้เกี่ยวกับหมาจรจัด ที่มาคลอดลูกในสวนครับ เดี๋ยวมีงบจะทำรั้วกำแพงจะได้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาดู พืช ชนิดหนึ่งที่ผมปลูกไว้ และก็ ผมสันนิษฐานคาดคะเนว่า มันน่าจะมีลูกแล้วแหละ นะ น่าจะมีหัวแล้วแหละน่าจะใช้คำว่าหัว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปขุดดู พืชหัวชนิดหนึ่ง ที่เราเอาหัวมันมากินครับ นี่ อยากให้เพื่อนๆดูตัวนี้ก่อน ต้นโกโก้ของผมครับ อายุปีกว่าแล้วแหละนี่ออกลูกแล้วมาดูลูกมันครับ นี่ลูกมันเห็นไหมเทียบกับมือผมนะ ไม่รู้ว่าจะหล่นหรือเปล่า งวดก่อนหน้านี้2 เดือนที่แล้วก็ลูกประมาณนี้แหละแล้วมันก็หล่นไป แต่มาดูว่าลูกนี้มันจะหล่นไหม โกโก้ครับอายุ ปีกว่าจะ2 ปีแล้วมั้ง นะ มาดู พืชทางนี้ครับเพื่อนๆ รู้จักไหมครับ หน้าตาคล้ายๆต้นอะไรล่ะ ต้นข่าก็ไม่ใช่ คล้ายๆพืชตระกูลข่าแหละพวกข่านะครับ คล้ายๆต้นขิงใช่ คล้ายๆกับต้นขมิ้นต้นขมิ้นคล้ายๆต้นขมิ้นนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคือต้นอะไร นี่คือ สาคูไทยนะครับสาคูไทยสมัยเป็นเด็กผมเคยกิน นะเคยกินสมัยเป็นเด็ก ยายปลูกไว้รอบบ้าน นะก็ไปขโมยขุดของยายกินนะครับ ผม ปลูก ไว้10 ต้น สั่งมาจาก Facebook เพจใน Facebook นะครับสั่งซื้อทางออนไลน์นั่นแหละนะ อายุน่าจะ1 ปีแล้วแหละผมปลูกไว้1 ปีแล้วนะครับพอมันสูงแล้วมันก็ล้มไป ผมก็เลยจะมาดูว่ามันมีหัวไหมมาดูครับเพื่อนๆมาดูทางนี้เลย ผมลองใช้มือขุดดู ผมว่าหัวมันเริ่มแทงแล้วมันมีหัวแล้วผมดูจากตรงนี้นะผมสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็นขั้วมันแหละผมก็เลยลองมาขุดดู พอขุดดูแล้วก็เห็นหัวมัน ก็ได้เห็นลักษณะของหัวว่ามันแทงลง ในแนวดิ่งนะหัวนี้ ทั้งที่ตรงนี้เป็นขอบปูนนะ ปูนหินเยอะมากเลย แต่เขาก็พยายามที่จะแทงลงไป นะผมก็เลยจะมาขุดดูว่าหัวมันใหญ่หรือยังอายุ1 ปีนะสาคูไทยเนี่ย ลักษณะดินก็จะเป็นดิน เหนียวผสมดินทรายครับดินไม่ค่อยดี ดินไม่ค่อยเหมาะสำหรับปลูกพืชแต่ว่าเราสามารถบำรุงดินได้ วิธีการบำรุงดินก็เหมือนต้นคลิปที่ผมทำให้ดูนั่นแหละจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปบำรุงดิน ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะครับ นี่ ได้หัวประมาณนี้ มาดูอีกหัวหนึ่งสิ หัวนี้ใหญ่ไหม1 ปีแล้วนะนี่ ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ผมใส่ครั้งแรกตอนปลูกนะ ขี้วัวผสมกับ เศษอาหารจากครัวใบไม้ต่างๆผสมกันไป นี่ โอ้ตัวนี้แทงลงไปลึกอยู่ยาวด้วย ถ้าเป็นดินเหนียวเขาคงจะแทงไปได้ยากหัวเขาเลยเล็กครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นดินร่วนเขาน่าจะแทงลงไปได้ลึกนะ ถ้าเป็นพืชพวกเนี้ย เขาน่าจะชอบดินร่วนอู้ลึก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  เฮ้ยหัวลึกเลยครับลูกนี้ อ้าวเจออีกหัวหนึ่งแล้วครับ ไม่มีเสียมหาเสียมไม่ทัน ขี้เกียจหา ใช้มีดนี่แหละ หินก็เยอะครับนี่ ปูนขอบบ้านนี่แหละ แต่เขาก็ยังมีหัวให้นะ โอ้แทงลงไปลึกเลยครับ เนาะ ลึกได้อีก <laughs> ลูกนี้ลูกใหญ่ ลูกนี้ใหญ่นะ ผมก็ไม่เคย เอามัน สาคูไทยอย่างเงี้ยอย่างเป็นทางการหมายความว่าสมัยเป็นเด็กอ่ะ ก็ขุดๆใช้มือขุดอย่างนี้แหละ แต่ว่านี้ ขุดอย่างเป็นทางการ นะ นี่หัวมันครับ ดูอีกตัวหนึ่งสิ สาคูไทย วิธีการกินก็กินเหมือนเผือกเหมือนมันครับ ไปต้มกินนะ ในความทรงจำสมัยเป็นเด็ก ตรงนี้มันจะกินได้เนี่ย ตรงนี้แหละจะกินอร่อยเพราะ มันไม่มีอะไรล่ะเขาเรียกใย เส้นใยข้างในมันอะ แต่ตรงโคนตรงนี้เส้นใยมันจะเยอะ กินแล้วมันจะติดตามซอกฟันแต่ตรงนี้ มันเส้นใยมันจะไม่ค่อยมีก็จะกัดกินตรงหัวตรงนี้เลยอร่อย นะรสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์ถ้าใครเคยได้กินนะ แต่ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยนิยมปลูกนะผมว่ามันจะสูญพันธุ์ ด้วยความว่าอยากให้มันอยู่ คู่กับพื้นแผ่นดินของเรา เพราะว่า ยายเราปลูกสมัยเป็นเด็กแสดงว่าคนสมัยก่อนเขาต้องเห็นความสำคัญแหละใช่ไหม พืชพวกนี้เราก็ รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะกินแทนข้าวได้เพราะว่ามันเป็นพวกแป้งแป้งก็ให้พลังงานคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมล่ะ สมัยก่อน ฝนฟ้าไม่ปกติแล้งบ้างท่วมบ้าง คนสมัยก่อนเขาก็กินเผือกกินกลอยแทนข้าวนะ นี่สาคูพวกนี้ก็แทนข้าวได้เหมือนกันเพราะว่าให้พลังงานนะครับ ให้แป้งให้น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตนะ นี่ถ้าได้หัวอย่างเงี้ยเยอะๆเดี๋ยวผมจะ ไปลอง ต้มกินดูรสชาติจะเป็นยังไง ถ้าได้กินแล้วคงจะนึกถึงสมัยเป็นเด็กนะ เมื่อ30 ปีที่แล้วละมั้งเนี่ยเพิ่งจะได้กินเป็นครั้งที่สองเนี่ย กินครั้งแรกตอนเป็นเด็ก นี่วันนี้แหละผมจะได้กินนะครับ เดี๋ยวจะลองขุดดูว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูนี่แหละ อัปเดต ความ เป็นไปเป็นมาความเจริญงอกงาม พืชที่ผมได้ปลูกต่างๆนานานะครับแต่ละคลิปผมก็จะนำเสนอ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆครับเทคนิควิธีการ อาจจะไม่ใช่มืออาชีพแต่ว่าก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับด้วยใจรักอยากจะสร้างพื้นที่รอบๆบ้าน ให้เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย ที่เรา ผลิตขึ้นเองกินด้วยความมั่นใจครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ แผ่นดินของเราก็ควรจะมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัย แหล่งอาหารที่สะอาดสำหรับเรากินเองนะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาทำเกษตรกันนะ เวลาว่างผมก็เป็นเกษตรวันหยุดครับงานปกติผมก็ทำ ถ้าเป็นวันหยุดผมก็จะเจียดเวลามาทำเกษตรนะเพื่อที่จะเรียนรู้ เป็นความสุขด้วยนะได้อาหารปลอดภัยได้ความภาคภูมิใจ นะแผ่นดินไทยของเราก็จะมีความ เจริญแข็งแรงมั่นคงมั่นคั่งเหมือนที่เขาว่านั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับขอบคุณมากครับ